สวัสดีค่ะ เจมี่ ปิยดามนมณีรัตน์ ตัวแทนจาก Miss Scuba Thailand วันนี้เจมี่มีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ มาแบ่งปันกับทุกๆคนค่ะ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เจมี่และเพื่อนๆ Miss Scuba Thailand ได้ไปที่เกาะหมากมาค่ะ นอกจากจะไปสัมผัสความงามของท้องทะเลและชายหาดแล้ว พวกเรายังได้ไปทำภารกิจสำคัญอีกด้วย แต่จะเป็นอะไรนั้น ตามพวกเรามาเลยค่ะ นี่คือเพื่อนๆของเจมี่ค่ะ จอมขวัญและยูกิ ทั้งสองคนได้มาอยู่ที่หน้าสถานที่สำคัญที่พูดได้ว่า ถ้ามาที่เกาะหมากแล้วไม่ได้ไปแล้วก็เหมือนมาไม่ถึงเกาะหมากเลยทีเดียว ซึ่งก็คือพิพิธภัณฑ์เกาะหมากนั่นเองค่ะ
นี่นะคะคือท่านผู้ว่าจังหวัดตราดค่ะให้เกียรติมาพาพวกเราเที่ยวในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ท่านผู้ว่า ใช่แล้วค่ะ
เกาะหมากนอกจากจะเป็นสถานที่ตากอากาศและแหล่งดำน้ำชั้นเลิศแล้ว เกาะแห่งนี้ยังมีคุณค่าสำคัญทางประวัติศาสตร์ สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ที่คนในเกาะนี้ได้ร่วมกันปกป้องประเทศไทย จากการรุกรานของฝรั่งเศส ปัจจุบันผู้คนในเกาะนี้ก็ยังคงรักและหวงแหนแผ่นดินไม่เสื่อมคลาย
ก็ตรงนี้นะคะก็เป็นความรู้มากมายนะคะที่ได้มาเลยตั้งแต่ต้นตระกูลนะคะที่มาตั้งต้นกันที่นี่นะคะ
ใช่ เขามาเพื่อช่วยรักษาชายแดนบ้านเรานะคะ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะที่มาเที่ยวที่เกาะหมากต้องมาที่นี่เลยค่ะกม.0นะคะจะได้รับรู้เรื่องราวมากมายเลยค่ะสำหรับเกาะหมากนะคะ
การได้เดินบนชายหาด สัมผัสเม็ดทรายสีขาวในยามเย็น หายใจรับลมทะเลอย่างเต็มปอด ช่างเป็นการพักผ่อนที่น่าประทับใจจริงๆค่ะ แต่ไม่สิ พวกเรา Miss Scuba Thailand มีภารกิจสำคัญที่จะต้องทำที่นี่ในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นคืนนี้ พวกเราต้องเริ่มทำงานกันแล้วล่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสร้างประติมากรรมใต้ทะเลซึ่งเราจะมาติดไว้ตรงขาช้างนะครับ
พวกเรา Miss Scuba Thailand ทั้งเจมี่ ควีน ขวัญและยูกิ กำลังทำกระถางเพาะพันธุ์ปะการังเทียมค่ะ เพื่อให้เป็นบ้านใหม่ของปะการังที่เกาะหมาก หลังจากเมื่อปีที่แล้ว ที่นี่เจอกับปัญหาปะการังฟอกขาว ทำให้ปะการังตายค่ะ และนี่นะคะก็เป็นผลสำเร็จของเรียกว่าประติมากรรมที่เราใช้เป็นฐานในการนำปะการังที่ทางศูนย์ของพี่เขาเลี้ยงมานะคะมาวางไว้ตรงนี้ในวันพรุ่งนี้ หลังจากการทำกระถางเพาะพันธุ์ปะการังเทียมแล้ว พวกเรา Miss Scuba Thailand ทุกคนก็จะดำลงไปใต้ทะเล เพื่อนำกระถางเหล่านี้ไปวางไว้ที่ประติมากรรมใต้ทะเลไทยเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แห่งใหม่ของประเทศไทย โดยวันพรุ่งนี้จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ ประติมากรรมใต้ทะเลไทยเฉลิมพระเกียรติ คือรูปปั้นช้างมงคลทั้ง 9 ชิ้น ออกแบบโดยท่านอังคาร กัลยาณพงศ์ศิลปินแห่งชาติ ที่ตั้งอยู่ใต้ทะเลเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักดำน้ำทั้งแบบ snorkeling และ scuba diving รวมถึงพัฒนาพื้นที่รอบๆ ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปะการัง และอนุบาลสัตว์ทะเลอีกด้วย โครงการดีๆอย่างนี้จัดโดยกลุ่มไทยรักแผ่นดินศิลป์เพื่อทะเลไทย ร่วมกับทางจังหวัดตราดค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณงานแล้วนะคะสำหรับพิธีเปิด ส่วนวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการนำปะการังที่ ทางโครงการปลูกไว้นะคะ เอาไปวางไว้ที่ฐานช้าง
แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ปะการังนะ
ยังเดี๋ยวเรามาเห็นแน่นอนได้เห็นแน่นอนนะคะ
และบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอทำพิธีเปิดการแสดงกิจกรรมประติมากรรมใต้ทะเลเฉลิมพระเกียรติหมู่เกาะช้างจังหวัดตราด
แบบว่าตื่นเต้นเลยว่าเราจะได้ ดูแล้วตอนแรกเห็นแต่บนบกคราวนี้จะเห็นแล้วว่าช้างอยู่ใต้น้ำเป็นยังไง
เจมี่และเพื่อนๆมีความสุขมาก ที่ได้ดำน้ำดูโลกใต้ทะเล แต่ความประทับใจของเราไม่ได้มีเพียงทัศนียภาพใต้ทะเล แต่เป็นการได้ร่วมทำสิ่งดีๆ เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทะเลและการท่องเที่ยวของประเทศอีกด้วยค่ะ ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มไทยรักแผ่นดินศิลป์เพื่อทะเลไทย ร่วมกับทางจังหวัดตราด ที่ให้โอกาสครั้งสำคัญกับพวกเราค่ะ และนี่คือหนึ่งในภารกิจของพวกเรา Miss Scuba Thailand แต่กิจกรรมของพวกเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทุกๆท่านสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ตามลิงก์ข้างหน้านี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เจมี่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าของ Miss Scuba Thailand อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ บาย.